ตุ้มตวมเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่เจ้านกตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป
วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 26 มีนานะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ส่งลูกๆไปโรงเรียนแล้วนะคะ เราก็ยังไม่กลับค่ะ เพราะวันนี้เรามีภารกิจที่จะต้องไปทำพี่นัญญานะคะ จะมี present ผลงานเกี่ยวกับเรื่องผีเสื้อค่ะ ซึ่งคุณครูเนี่ยสามารถให้ผู้ปกครองเข้าไปดูได้เนาะ เดี๋ยวไปตามดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าห้องอนุบาล 2/4 แล้วนะคะ เด็กๆก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปแอบส่องดูว่าเด็กๆเขาเตรียมตัวกันยังไงบ้างนะคะ แต่ลองดูบรรยากาศหน้าห้องนะคะ ก็จะมีป้ายว่าขอเชิญชมนิทรรศการของชั้นอนุบาล 2/4 นะคะ ในวันนี้เขาจะจัดกิจกรรมเกี่ยวกับโครงงานผีเสื้อค่ะ ทุกคนก็เหมือนว่าจะได้เปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อสีขาวที่พวกเด็กๆเนี่ยเหมือนระบายสีกันเอาเอง น่ารักดี สวัสดีค่ะ วันนี้นิชากับเกดมาทำหน้าที่อะไรลูก ต้อนอะไรคะ ต้อนรับใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ
เชิญคุณแม่คุณพ่อ
สวัสดีครับ
เชิญได้เลยค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ นี่บรรยากาศในห้องนะครับ
สวัสดี
ครับคุณพ่อคุณแม่ ปูแอปเปิ้ล กลุ่มลูกบอล กลุ่มไอติม
ตอนนี้น้องภูผานะคะก็ กำลังพูด
กลุ่มก้านกล้วย
ชื่อกลุ่มเพื่อนๆอยู่นะคะ มีหลายกลุ่มมากเลยชื่อน่ารักมากเลยชื่อกลุ่ม
กำลังสบายจงปรบมือพลันเร็ว
หากเรากำลังสบายตบมือพัด หากเรากำลังสบายจึงตบมือพัด ไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มา โอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อย รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย วันหนึ่งผีเสื้อเขาก็ มาออกไข่บนใบไม้ที่มีแอ่งน้ำตื้นๆตัวโม่งมาเห็นอุ๊ย ตัวโม่งนั้นน่าอร่อยจังเลย ตัวโม่งนึกอยากจะกิน จากนั้นก็รอให้ก็บอกว่า ก็รอให้มันตกลงมาในน้ำเราจะได้กิน อย่าส่งเสียงดังนะหนูจิ้งจกดุ ดุดุเสียงดัง ให้อยู่ร่วมกันเพื่อสุขเพื่อพาขอแผ่เมตตาเป็นสุขเถิด สนุกไหมคะคุณพ่อคุณแม่
สนุกค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนันทนาจันทร์สว่างชื่อเล่นชื่อน้องภูผาครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงธีรพัฒน์ชื่อเล่นชื่อน้องชมพู่ค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวรดาพงษ์ปัจจชื่อเล่นชื่อน้องอะไร สวัสดีค่ะหนูชื่อ
เด็กหญิงบุตร
รัชกรอุ่นชอุ่มชื่อเล่นชื่อน้องใบเตย สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายดารา สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิง
อาทิตย์บินอารี
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนางสายพงษ์ชื่อเล่นชื่อน้องเกียวซาค่ะ
พวกเรา
สวัสดีค่ะวันนี้พวก
เราเป็นตัวแทน
เป็นตัวแทน
ในการอะไรนำเสนอ
นำเสนอโครงงานเรื่องผีเสื้อแลนบอลหัวละ5 ครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่อีกที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม ตัววันนี้จะเหลือตัวละ100แต่ถ้าเป็นเสื้อผู้ใหญ่ตัวละ200ถ้วน ได้ มาจากคุณพ่อคุณแม่น้องเกรซ
ทุกคนขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ เกิดจากไข่ชื่อไข่ผีเสื้อฟังแล้วเหลือเชื่อแต่จริงแน่ เขาเรียกว่าแด้ นอนแน่นิพานอีกไม่กี่วันกลายเป็นผีเสื้อ ผีเสื้อเอ๋ยผีเสื้อ
ตอนนี้ก็เหมือนเด็กๆกำลังร้องเพลงที่เกี่ยวกับผีเสื้อกันอยู่นะคะ
น่ารักมากเลยอะ ดูดน้ำหวานสำราญใจ สุขกายน้องผีเสื้อแสนงาม
ชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ๋าจะสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบัวบาน บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ๋าจะสวยจังเลย